สวัสดีครับ เคยไหมครับ นั่งสมาธิแล้วอยู่ดีๆ น้ำตาก็ไหลออกมา ทั้งที่ไม่ได้เศร้า บอกได้เลยครับว่า นี่ไม่ใช่เรื่องผิดปกติ แต่เป็นปรากฏการณ์ของจิตและสมองที่หลายคนไม่รู้ตัว มีเรื่องเล่าของแม่ชีสายทิพย์ที่นั่งสมาธิแล้วร้องไห้ทุกครั้งในช่วงแรก และภายหลังพบว่าเกิดจากการปลดปล่อยความทรงจำในวัยเด็ก มีเรื่องเล่าอีกเรื่องหนึ่งครับ เกี่ยวกับนักธุรกิจหนุ่มที่เคยเก็บความเครียดไว้มาก พอเริ่มฝึกสมาธิ สมองส่วนอารมณ์อะมิกดาลาค่อยๆคลายตัว จนน้ำตาไหลโดยไม่รู้สาเหตุ มีเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งครับ เป็นหญิงสูงวัยที่บอกว่าน้ำตาไหลตอนที่นั่งสมาธิคือการชำระใจ แต่แพทย์สมองอธิบายว่าเกิดจากสมองส่วน prefrontal cortex ที่เริ่มกลับมาควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น มาดูกันครับว่าการทำงานของสมองส่วนต่างๆ ระหว่างการทำสมาธิกันครับ ส่วนที่ 1 คือศูนย์ของอารมณ์อะมิกดาลาจะถูกกดให้สงบลง ส่วนที่ 2 ก็คือระบบความทรงจำฮิปโปแคมพัวจะถูกกระตุ้นให้เปิดบางความรู้สึกที่ถูกกดเก็บเอาไว้ ได้ปลดปล่อยออกมา ส่วนที่ 3 คือระบบเหตุผล prefrontal cortex เริ่มควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น ปรากฏการณ์น้ำตาไหลขณะนั่งที่สมาธิ ทางการแพทย์อธิบายว่า เมื่อเรานั่งสมาธิ ร่างกายจะเข้าสู่ภาวะผ่อนคลายลึก deep relaxation state คือระบบประสาทพาราซิมพาเทติก จะทำงานเด่นขึ้นทำให้ระบบหัวใจเต้นช้าลง กล้ามเนื้อคลายตัว สมองลดคลื่นเบต้า เข้าสู่คลื่นแอลฟา และบางคนอาจจะไปลึกถึงคลื่นธีต้า ซึ่งจะเชื่อมโยงกับจิตใต้สำนึกของเรา เมื่อสมองเข้าสู่ภาวะนี้ ความทรงจำและอารมณ์ที่เคยกดไว้ในส่วนลึกอะมิกดาลาและฮิปโปแคมปัสจะเริ่มคลายตัวออก ทีนี้น้ำตาก็จะไหลออกมา คือการตอบสนองทางกายภาพของการปลดปล่อยของอารมณ์ออกมาที่เคยถูกเก็บกดไว้ ในระบบประสาทส่วนอัตโนมัติ ทางการแพทย์เรียกว่า emotional release phenomenon คือการที่ร่างกายแสดงออกมาทางน้ำตา เมื่อสมองลดการกดทับทางอารมณ์ที่เคยสะสมไว้ครับ เมื่อสมองเข้าสู่ภาวะ Alpha Theta State ร่างกายจะคลายการกดดันภายใน น้ำตาจึงเป็นกลไกของการระบายออกทางกายภาพ ทางด้านวิทยาศาสตร์เรียกว่า emotional release during mindfulness และจะมีฮอร์โมนออกซิโทซินและเอนโดรฟินที่หลั่งออกมาในช่วงที่เรานั่งสมาธิครับ จะเป็นการเยียวยาใจทำให้รู้สึกโล่ง สบาย และน้ำตาไหลออกมาเองโดยไม่ได้เศร้า มาดูกันครับเกี่ยวกับเรื่องจิตวิทยาและพลังใจกันครับ นักจิตวิทยาอธิบายว่า การร้องไห้ขณะทำสมาธิ เป็นสัญญาณว่าร่างกายยอมให้ความรู้สึกได้ไหลออกมา หลังจากกดไว้ยาวนาน และเปรียบเทียบเหมือนการล้างกระจกที่ติดฝุ่นถูกเช็ดออก น้ำตาคือหยดน้ำที่จะล้างเศษฝุ่นนั้นออกครับ มาดูวิธีการรับมือและเข้าใจตนเองกันครับ ให้ทำดังนี้ 1. อย่าหยุดนั่งสมาธิ คืออย่าออกจากสมาธิทันทีเมื่อมีอาการร้องไห้ ปล่อยให้น้ำตาไหลออกมาให้หมด จนกว่าจะสงบลงเองครับ 2. หลังจากออกจากสมาธิให้จดบันทึกความรู้สึก จะช่วยให้จิตเชื่อมกับเหตุผลได้ดีขึ้น และ 3. หากร้องไห้บ่อยจนเกินไป จะส่งผลต่อกระทบจิตใจ ให้รีบปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางด้านจิตวิทยาครับ
มีเรื่องเล่าของพระอาจารย์ท่านหนึ่งวัย 50 ปี ท่านเล่าว่า ในการปฏิบัติสมาธิครั้งหนึ่งอยู่ๆน้ำตาก็ไหลไม่หยุด ทั้งๆที่ไม่มีความคิดใด ๆ เลย แพทย์สมองอธิบายว่า ขณะนั้นสมองส่วน prefrontal cortex ให้ลดกิจกรรมลง จิตจึงจะหลุดออกจากการคิดวิเคราะห์ จนเหลือเพียงภาวะการรับรู้อันบริสุทธิ์ ซึ่งร่างกายอาจตอบสนองด้วยการหลั่งออกซิโทซิน และเอนโดรฟินทำให้รู้สึกปลอดภัยและอบอุ่น จึงทำให้น้ำตาที่ไหลออกมา จึงเป็นน้ำตาแห่งความสงบไม่ใช่เศร้าครับ และมีเรื่องเล่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับผู้หญิงวัย 40 ปี ที่ร้องไห้ทุกครั้งที่หลับตา เธอเริ่มฝึกสมาธิหลังผ่านการหย่าร้าง และทุกครั้งที่นั่งสมาธิเพียง 5 นาทีเท่านั้น น้ำตาก็เริ่มไหลออกมา นักจิตวิทยาตรวจพบว่า เธอมีภาวะ emotional suppression คือการถูกกดอารมณ์ไว้หลายปี พอเข้าสู่สมาธิสมองส่วนอะมิกดาลาและฮิปโปแคมปัส จะเริ่มปลดปล่อยข้อมูลเก่าออกมาทำให้ร่างกายจะตอบสนองออกมา ด้วยน้ำตาหลังฝึกต่อเนื่อง 3 เดือน ฮอร์โมนคอร์ติซอลจะลดลงอย่างมีนัยสำคัญตามผลของการวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ปี 2018 และเธอก็สามารถนั่งสมาธิโดยไม่ร้องไห้อีกเลย เพราะใจเริ่มปลอดภัย มีเรื่องเล่าอีกเรื่องครับเกี่ยวกับนักประสาทวิทยา ผู้ทดลองกับตัวเองชื่อดรเจมส์ เป็นนักวิทยาศาสตร์ ด้านสมอง ทดลองทำสมาธิทุกวันวันละ 30 นาทีอยู่มาวันหนึ่ง เขารู้สึกว่าน้ำตาไหลเองเมื่อเข้าสู่สมาธิระดับลึก เขาใช้เครื่อง fMRI เพื่อตรวจสมองตนเองพบว่า ในขณะนั้นสมองส่วน anterior insula และ ACC สว่างขึ้น เป็นบริเวณที่เกี่ยวกับการรับรู้ความรู้สึก ที่เชื่อมโยงกับผู้อื่น ดรเจมส์จึงสรุปว่าน้ำตาในสมาธิ อาจเป็นกลไกของธรรมชาติที่ทำให้เรากลับมารู้สึกถึงความเป็นมนุษย์อย่างแท้จริงครับ ในทางจิตเวชศาสตร์ น้ำตาที่ไหลออกมาระหว่างการนั่งสมาธิ จึงเป็นรูปแบบของ catharsis หรือการระบายออกของอารมณ์เชิงบำบัด เป็นช่วงจิตใจที่สงบนิ่งและเปิดโอกาสให้ความทรงจำเก่า ถูกประมวลใหม่ Memory Reconsolidation เป็นเหมือนการรีเซ็ตสมองทางด้านอารมณ์ครับ ทำให้ผู้ฝึกน้ำตาไหลออกมา มันรู้สึกเบาโล่งและมีพลังใจมากยิ่งขึ้น มีเรื่องเล่าอีกเรื่องครับ เกี่ยวกับชายวัยเกษียณกับน้ำตาแห่งการให้อภัยตนเอง ชายวัย 68 ปีฝึกสมาธิ ตามคำแนะนำของหมอหลังเสียภรรยาไป วันหนึ่งระหว่างนั่งสมาธิ เขารู้สึกเหมือนว่าภรรยาอยู่ตรงหน้า และน้ำตาไหลไม่หยุด แพทย์ประสาทวิทยาอธิบายว่า สมองส่วน Medial Prefrontal Cortex เกี่ยวกับความเห็นอกเห็นใจ และการให้อภัยจะถูกกระตุ้นขณะเข้าสู่สมาธิ หลังจากนั้นเขาก็นอนหลับได้ดีขึ้นและความดันโลหิตก็ลดลงและไม่ต้องใช้ยาคลายกังวลอีกเลย นี่คือตัวอย่างของสมาธิที่เยียวยาสมองและหัวใจพร้อมกันครับ สรุปว่าน้ำตาไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือการปลดปล่อยพลังงานที่ค้างๆในสมองและหัวใจ ทุกหยดของน้ำตาคือสัญญาณว่าจิตของคุณเริ่มตื่นรู้ และพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ